สวัสดีครับนาชโดเข้าแล้วนะครับ มีกบตีนเตะหรือยังนะครับ อันนี้นะครับเป็นกบตีนเตะนะครับ จากทางค่ายกันแก๊ปนะครับ จะมีอยู่ 2 ขนาดนะครับ ตัวเล็กเนี่ยอยู่ที่ 10 กรัมนะครับ แล้วก็ตัวใหญ่เนี่ยตีไกล 16 กรัมนะครับ อันนี้นะครับเหมาะสำหรับนะครับงานชะโดก็ได้งานช่อนก็ได้นะครับ ถ้าเป็นตัวเล็กๆนะครับเหมาะสำหรับการตกช่อนนะครับ ถ้าใหญ่ๆเนี่ยงานชะโดนะครับ ของน้ำเปากันแก๊ปเนี่ยเขาจะให้มา 2 ตัวแบบนี้นะครับ มีตัวสำรองไว้ให้นะครับ เผื่อตัวหลักนะครับเขาขาดแล้วก็เปลี่ยนนะครับ เอาโครงเดิมใส่นะครับ ใส่ในตัวสำรองได้เรียกได้ว่าคุ้มค่านะครับ แล้วราคาเนี่ยไม่แพงนะครับ ตัวเล็กเนี่ย140 บาทนะครับ ตัวใหญ่เนี่ย150 บาทนะครับ มีหลายสีให้เลือกนะครับ น่าใช้จริงๆนะครับ ตัวเบ็ดเนี่ยแข็งคมนะครับ มีกาดกันสวะนะครับ มาให้พร้อมแบบนี้เลยนะครับ เรียกได้ว่าครบครันนะครับในเรื่องการตกปลาเลยทีเดียวนะครับ body นะครับเตะน้ำดีนะครับ ผิวน่าใช้นะครับ โครงก็แข็งแรงนะครับ ทนทาน ใครสนใจนะครับ กบตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ของค่ายกันแกบนะครับ สีสันชัดเจนสวยงามนะครับ จัดได้ในตะกร้า TikTok นะครับ ฝากด้วยนะครับกับกบน้าเปานะครับ ตอนนี้ของเต็มแผงเลยนะครับนะ อันนี้นะครับกบตีนเตะกันแกบนะครับ เจอกันในตะกร้า TikTok ครับ ขอบคุณครับ